คุณผู้ชมครับคราวนี้เรามาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อนะครับซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับก็มีรายงานเรื่องของการจับกุมสินค้าปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของแชมพูสระผมถุงยางอนามัยปลอมก็มีรวมไปถึงเครื่องสำอางยี่ห้อดังหลายยี่ห้อนะครับที่มีการปลอมแปลงล่าสุดมาถึงคิวของปุ๋ยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับว่ามีสูตรอะไรบ้างแล้วเขามีการจำหน่ายปุ๋ยเนี่ยกระสอบละประมาณเท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับกรณีดังกล่าวนะครับทางตำรวจปคบนะครับก็ได้มีการจับกุมขบวนการหลอกขายปุ๋ยที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเข้าไปบุกตรวจยึดในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมูลค่ากว่า สามแสน บาทเลยทีเดียวครับ ของปลอมของที่ไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานก็ยังคงพบเห็นอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกคราวนี้มาถึงคิวของปุ๋ยกันหน่อยนะครับอ่ะแน่นอนพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เราใช้ปุ๋ยสำหรับทำการเกษตรเนี่ยได้คุณภาพมาตรฐานพอหรือยังนะครับเรื่องนี้ตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า
อืม
ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบร่วมกันจับกุมหกรายโดยสามารถตรวจค้นได้ที่ตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยที่จังหวัดสุโขทัยครับ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและจับกุมขบวนการลักลอบจำหน่ายปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้มาตรฐานหลังจากได้รับเบาะแสจากสายลับนะครับว่ามีการเสนอขายปุ๋ยเคมีสูตรก็คือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ในราคากระสอบละ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับวงเล็บผ่อนชำระได้ด้วย
โอ้โห
นะครับหรือถ้าใครสะดวกจ่ายสดนะครับก็จะขายในราคากระสอบละ เก้าร้อย บาทก็คือถูกลงมากระสอบละ
อืม
ห้าสิบ บาทนั่นเองครับพร้อมกับนำส่งถึงมือเกษตรกรโดยตรงด้วยทีนี้เมื่อลงพื้นที่ตลาดแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่ที่แปดที่ตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนี้เจ้าหน้าที่ก็คอยเฝ้าสังเกตการณ์จนพบรถบรรทุกทะเบียนสระบุรี
อืม
กำลังมีการขนถ่ายปุ๋ยลงที่บริเวณลานดินอย่างที่เห็นนั่นเองครับเนี่ยฮะกระสอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นสีน้ำเงินนะคุณฟารุก
ครับ
เนี่ยฮะกระสอบสีน้ำเงินหลายกระสอบเลยทีเดียวโดยมีนายทอทงเป็นคนขับรถดังกล่าวแล้วก็มีคนงานอีกสี่คนทีนี้ต่อมานายสอเสืออายุประมาณหกสิบสามปี แสดงตนเป็นเจ้าของสินค้านะครับทีนี้ตรวจสอบพบปุ๋ยไม่ได้มาตรฐาน
อืม
จากการตรวจสอบพบว่าปุ๋ยดังกล่าวบรรจุในกระสอบพลาสติกขนาด ห้าสิบ กิโลกรัมจำนวนมากถึง สามร้อยยี่สิบ กระสอบมีฉลากระบุว่าเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
อืม
ภายใต้ชื่อการค้าก้าวหน้านะครับอันนี้เป็นชื่อการค้าของเขาก้าวหน้าและก็เครื่องหมายการค้าตราน้ำดอกไม้อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อตรวจสอบลักษณะทางกายภาพก็พบว่าปุ๋ยมีกลิ่นฉุนของสารเคมีธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอันนี้เราท่องกันเป็นประจำนะครับตัวย่อก็คือ
ครับ
เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับซึ่งต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนั่นเองครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรนะครับได้มีการเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งตรวจวิเคราะห์ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองพิษณุโลกเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าปุ๋ยดังกล่าวเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามที่ขึ้นทะเบียนอยู่หรือไม่ซึ่งหากพบว่าไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติปุ๋ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด
อืม
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดและอายัดปุ๋ยทั้งหมดแล้วก็นำไปเก็บรักษาเอาไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัย
ครับ
ขณะที่มูลค่าของกลางก็อยู่ที่ประมาณกว่า สามแสนสี่พัน บาทนั่นเองครับ
เอาจริงๆนะคุณอั้นราคาปุ๋ยเนี่ยแต่ละกระสอบนะครับจ่ายสด เก้าร้อย ผ่อนชำระ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สูตร ยี่สิบห้าขีดเจ็ดขีดเจ็ด คุณผู้ชม มันกลายเป็นว่าราคานี้ไม่ได้ถูกนะคุณ ผมมีข้อมูลจากสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงจำกัดนะครับ ราคาปุ๋ยที่มีการอัปเดตแต่ละวันนะฮะ ทราบมาว่าราคาปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสูตรไม่เหมือนกัน แต่ผมดูราคาที่ถูกสุดนะครับ เป็นของยี่ห้อเฟื่องฟ้า ราคากระสอบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ถูกลองลำดับลงมาครับ คืออินซีไดมอนด์ สามร้อยห้าสิบ บาท ที่แพงที่สุดพอที่จะเห็นในตารางชาร์ตในตอนนี้คือม้าบินครับ ในสูตร แปดขีดยี่สิบสี่ขีดยี่สิบสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่คือแพงสุดนะ นั่นแปลว่าปุ๋ยราคายี่ห้อตราน้ำดอกไม้และก้าวหน้าเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ บาท อยู่ในสูตรที่เรียกได้ว่าอันดับต้นๆของตารางชาร์ตปุ๋ยเหมือนกันนะคุณอั้น
ครับนี่นะครับคือปุ๋ยเนี่ยมันมีสูตรค่อนข้างเยอะอย่างเช่นที่เรามักจะได้ยินนะครับก็คือ สิบหก สิบหก สิบหกสิบห้า
อืม
สิบห้า สิบห้า ก็มีเช่นเดียวกันอันนี้เป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด
อืม
ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่านะฮะแร่ธาตุแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นที่เราบอกก็คือไนโตรเจนเท่านี้นะครับฟอสฟอรัสเท่านี้โพแทสเซียมเท่านี้เหล่านี้เป็นต้นนั่นเองครับ
อืม ครับ อืม ผมไปลองเทียบชาร์ตดูคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดเอาแบบว่าลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าใครอยากได้ความเข้มข้นเนี่ย ยี่สิบห้าขีดเจ็ดขีดเจ็ด ก็เลยไปหาตัวที่พอจะใกล้เคียงมากที่สุดนะฮะ นั่นก็คือ ยี่ห้อม้าบินละกันนะครับ มีอีกหนึ่งสูตรที่เรียกได้ว่าเป็นความใกล้เคียงกันก็คือ สิบหกขีดยี่สิบขีดศูนย์ ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าราคาจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท เอาจริงๆคุณไปซื้อของแท้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเจอนี่แหละครับ มิจฉาชีพลักษณะแบบนี้ด้วยครับ